ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราจะขึ้นพระบรมธาตุดอยผาส้มค่ะการเดินค่ะ
อ่า
แล้วก็เจอสมุนไพรไปด้วยนี่ค่ะ มีหญ้าอะไรนะหูกว้าง
ย่าหูกวาง
หูกว้าง
หูกว้าง
โอ
ภาษาไทยเรียกย่า
้
เออ
หูกว้าง
เอามาใส่หูไว้จะไม่ตันค่ะ
กว้าง
หูจะไม่ตัน
หูจะไม่ตันหูจะดีค่ะ
และเมื่อกี้นะคะ เรามีไมยราบนะคะ ถอนขึ้นมาทั้งรากเลยนะคะ เอามาแล้วก็มัดนะคะ
อ่า
ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ไปต้มแก้การนอนไม่หลับค่ะ
อ่าและมีต้นอะไรอีกคะ
นี่จำอะไรได้
ดี
สนสองใบค่ะ
อ่า ต้นสาบเสือ
สาบเสือด้วยค่ะ เอาใบมาขยี้ขยี้ขยี้นะคะทาที่แผลสดได้ค่ะ
อ่า
แก้ ให้เลือดหยุดไหลแล้วก็ฆ่าเชื้อค่ะ ตัวนี้น่าสนใจค่ะ เอาไปศึกษาต่อ
อ่า
ทำเป็นครีมหรืออะไรต่อมาได้
ค่ะ
ต้อง
แล้วก็มีประดำดีควาย <laughs> ใช้ทำแชมพู สบู
อ่า
่ ทำดีควายไว้ทำแชมพูทำสบู่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่เยอะเราเอาที่อื่นมา มันก็แห้งอยู่ดี
อ๋อ
ไออันนี้คือสาบเสือใช่กะกี้ใช่ไหมคะ
ไม่สับเสือ
ก็นี่แหละเนาะสาบเสือ
พ่อน้อยสี่เจ้า
เจ้า
วันนี้เรามาเรียนสมุนไพรและป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็เจ้า
ป่าแล้วก็ไปหาสมุนไพร
เจ้า
อืม
เก็บดอกเบี้ยจากป่าเจ้า
อันนี้ สาบเสือนะเจ้า
เสือนะเจ้า
ใครก็ได้ถ่ายตุ้มหูเราที
ทำถ่ายตุ้มหูให้หน่อย
ได้เลย
อันนี้เซี่ยวแดง
ย่าเสี้ยวแดง
เสี้ยวแดง ว่าน
จิ้มน้ำพริก
แดงเอาดอกจิ้มน้ำพริก โห นึกว่าจะแบ่งให้ข้าเจ้าสักเม็ด
ขอไป เรียกว่าอะไรนะคะ
หมากเม่าค่ะ
ว้าว
ไม่มี
อืม
พ่อไหนไม่ได้โทรมา
อื
เขาบอกว่าอยู่ตรงไหน
ม
แต่มันจะใบใหญ่ๆหน่อย อันนี้ไม้เป่าแล้วก็ไม้แงะ
ปอนะคะเอาไปทำเชือกค่ะ ต้นทองกวาวนะคะ ที่ติ้วแก้ส้นเท้าแตก
มันเป็นหนอนนั่นน่ะ
ก็หนอน
ฮะชิมหนอนเหรอ
ใช่หนอนอยู่เนี่ยบอก เราสังเกตว่าเขาเข้าตรงนี้ใช่ไหม แล้วเขาออก
หนอนไม้หนอนไม้ไผ่นะคะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้เสียดาย
รีบค่ะลูกต้มให้คนท้องใกล้คลอดอาบนะคะ จะทำให้คลอดง่ายเราสามารถต้มรวมกับไมยราบสีแดงได้ค่ะ
โอเค
ชื่ออะไรอะเพื่อน
สมุนไพรอะไร
อุ้ยหายนะ
กินหรืออาบเพื่อน
ต้นมะอี้นะคะ
หมากอี้
หมากอี้
ใบมันเหมือนกันดอกมันยุบไปแล้วเนี่ยมันออกแล้วเนี่ยดอกมันยุบไปแล้วเนี่ย
อ๋อถ้าจริงๆเห็นดอกจะ
เนี่ยดอกมันยุบไปแล้ว มันหมดเวลามาแล้ว
เอาไปทำอะไรพ่อ
มันมีหัวไหมครับ
มี
แล้วเวลาขยายพันธุ์คือ
ก็หัวมันนะ
เอาหัวไปขยายอ๋อ
เนี่ยดอกมันยุบไปแล้ว
อ๋อ
มันเน่าแล้ว
ต้องเอาตอนที่มันมีดอกเหรอคะ
มันพูดนะ
ต้นเข้าสายนะคะเข้าสายนะคะหญ้าขัดมอนนะคะแก้เข็ด
ใกล้เนี่ยธันวาเนี่ยมันจะ
ดอกดอกคูณป่า
ดอก
ดอกอูน ดอกอูนป่า
คนที่มาน้ำกัดเท้าอ่ะ
อ๋อ
ทางเหนือไปป่ะหอกินตีน
อ๋อฮะหญ้าห่อเบื่อ
หอ
หอเบื่อ
ก็จะเอาอันไปลนไฟ
ย่างไฟ
เอามาย่างไฟมันร้อนแล้วก็เอามาขยี้
ขยี้เลยใช่ไหม
เอามาถูมาถูตรงมันนั่น
แสดงว่ามันอาจจะมีไซยาไนด์ไหม
นั่นแหละ
เป็นรถเมา
เดือย
อ๋อที่เรากินนั่นบอกเม็ดเดือย
ทางจุดเรามีไฟเขาก็ขึ้น
ตอนนี้เรายืนอยู่บนแนวกันไฟป่านะคะ
แล้วก็ไปคั่วไหมอ๋อแต่ว่าต้องคั่วใช่ไหมคะ
ต้นเขาอยู่ตรงไหนพ่อที่ร่วงมาพ่อต้นที่เขาร่วงมาเขาอยู่ตรงไหน
เอาไปต้มอาบเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้คือส่วนไหนของมันพ่อ
อันนี้มันออกมาคนเดียวมันเนี่ยลูก
มันแก้อะไรอะคะ
แปลกมากเลย
ก็เอาไปต้มอาบพวกที่เขาอยู่ไฟอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาห้องอย่าง
เป็นลมไฟลม
ไฟลม
ฝอยลม
อุ้ย
ใช่ป่ะพ่อ
เดี๋ยวท่านปู่ยักษ์รักษาพระธาตุดอย
ผาส้ม
ผาส้ม
วันที่ลูกเขาจะออกวันนั้นนะจะขึ้นได้ขึ้นไปกราบพระธาตุ
ค่ะ
แล้วไปเจอปู่ยักษ์ปู่ยักษ์จะแบกต้นสนชี้อย่างนี้นะที่จอดรถอ่ะ
ค่ะค่ะๆ
ตัวเขียว เขียวงาออกนี่ พระบรมธาตุดอยผาส้ม
ค่ะ
มาขอ พระบรมธาตุม่อนเปี้ย
อ่า
ถ้า ข้าพเจ้า ไปสมัคร เป็น ข้าราชการ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แกพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไปสมัครเป็นข้าราชการ ถ้าข้าพเจ้าได้มีตำแหน่ง ข้าพเจ้าจะมาบูรณะ
อืมประวัติเนาะประวัติที่มา
จะมาบูรณะ แล้วก็ หลายๆอย่างที่จะมาช่วยพระธาตุสององค์นี้
ค่ะ ค่ะ
ก็แกก็
สำเร็จ
กลับไป ที่กรุงเทพ
ค่ะ
ไปสมัครได้จริงได้จริงก็สร้างจริงเลย
อ๋อ อ๋อก็เลยมาสร้างเป็นที่มา
ครับ ชวนคณะมา
อ๋อค่ะ
ทุกฝ่ายที่อันเป็นเพื่อนเขาอะ
ค่ะค่ะ
เอาเงินมากองร่วมกันแล้วก็เอามาสร้าง
ดอก อ๋อค่ะค่ะ
ชุดยอดเลย
สุดยอด
อันนี้อะไรสักอย่างมาขอ
อ่าอ่า
คนนี้นี่แหละ คนทำดีมันอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เขาก็เห็น
ค่ะ
เขาก็ให้ได้เป็นจริงแท้
ค่ะ กำลังช้างเผือก
ช้างคุณขอลูกขอใบ
กำลังช้างสารเหรอ
หน่อยนะคะ
ปลาไหลเผือกนะคะ
เป็นยา
ปลาไหลเผือกเผือกปลาไหล ปลาไหลเผือก
แก้เจ็บคอค่ะ
ต้มอาบ
อืมต้มอาบแก้ผื่นคันได้นะคะมีหลาย
แก้โรคดีซ่าน
แก้โรคดีซ่านอ่า
ใครเป็นตาเหลืองตัวเหลืองทั้งหมด
อ๋อ
ใช้ตัวนี้
อืม
ต้มกินต้มอาบ
ค่ะ
ปลาไหลเผือก
มีสรรพคุณเยอะมากเลย
ไม่ต้องไปพึ่งโรงพยาบาล
อ่า
อ๋อ
หายเลย
หายเลย
มันจะบรรจุอยู่ใน ใบอะไรนะพ่อ
ตาลเหลือง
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 ตาลอันนี้คือใบตาลเหลืองบวกกับปลาไหลเผือกก็จะแก้โรคดีซ่าน
ใบตาลเหลือง ปลาไหลเผือก ดีซ่าน
อ่า
เมาเลือด
เมาเลือดอ๋อเมาเลือด
บำรุงเลือด
บำรุงเลือด
เมาเลือด
เมาเลือด
อ๋อก็เหมาะกับหนูอะพวกคนเลือดน้อยอย่างเงี้ยพ่อ
เลือดน้อยเลือดจาง
อ๋อเลือด
ยาถ่ายไม้ส้านนะคะ
แก้ไขสัตว์
ไม้สั้นเป็นยาถ่ายสัตว์มา
เอาไม้ไปปลูก บ้านได้นะคะที่หมาป่า
ทำยาได้เหรอ
ว่าแม่ไม่ได้ว่าสักคำ
อ๋อ อะไรนะคะเรียกอะไรนะคะ
เขาเรียก
อ๋อนี่น้องพลอยมาเรียนหนังสือ
อันนี้ครับน้ำมัน เปลือกน้ำมัน
อ๋อ
จุดติดไฟ
อ๋อใช่เปลือกสนไหมไม่ใช่เนาะ
นั่นแหละครับเปลือกสน
อ๋อค่ะค่ะ
เคยนะ
ส้มมะเหรอแสดงว่าเปรี้ยวแน่เลย
เปรี้ยวก็มีหวานก็มี
อ๋อค่ะ
ตัวนี้แล้ว
อีกทีหนึ่งที
มันเนื้อมัน
เห็นไหม
สาค่ะ
แต่หูมัน
ไม้รักนะคะ ลูกเกาะเดือยนะคะ
ดีๆก่อน
นั่งพักทานข้าวกลางวันกันนะคะ
คิวพดงอน
มาแล้วแต่เอาปิโตมา
ทำให้
ข้าวป่าค่ะ
ข้าวนอกสถานที่ชมวิว
นั่งไกลไปตรงนั้น
พอเพียง รุ่นที่ห้าภูมิพโลพลังแผ่นดิน รุ่นที่หกพุทธมนต์ แปลว่าพุทธะแปลว่า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มนต์นี่มาจากคำว่ามนะแปลว่าใจ แสดงว่ารุ่นนี้เป็นผู้ที่มีใจ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
เบิกบานมาก
คุณพระช่วยไง
คุณพระช่วย
พระพุทธเจ้า
พุทธมนต์ให้มนต์ไง
พุทธะพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใช่คำว่าพุทธเจ้า
ถ้าทางหลวงพ่อมันมาทำแบบดี อากาศก็มาหลาย รู้มาเอา มันบอกเขา ก็ไม่ยอม คนมันโง่ให้ดูแล้ว แต่คนที่มันต่อต้านมันเป็นไล่เลยจะลากกัน ขึ้นมานี่ สมัยเมื่อก่อนออกขึ้นมาเลยแต่เดียว ออกมาขึ้นมา เอาไปดูว่าจริงๆ แล้วก็ขึ้น ก็คือว่า พวกอาจารย์ที่เป็นมาที่มาเรียก ก่อนเขาไปต่อต้าน มาเบิ่งเข้าใจ มาเบิ่งเข้าใจโอ้สิ่งที่ เมื่อก่อนเขาต่อต้าน เพิ่นมาทำสิ่งที่ดี ไม่ได้ว่านะบอกว่านะ ถ้าทางหลวงพ่อเนี่ยถ้าเพิ่นมาทำ ใจเขาจะหันหน้าเข้ามาสู่พ่อ
หนึ่งสองสาม
ครับสำหรับวันนี้พึ่งตนเพื่อชาติรุ่น 6 และ 7 นะครับ ก็ได้มาที่สวน ไร่ลุงพลสวน ไร่เก๊กฮวย ของ นายพลนะครับ เป็น เก๊กฮวยที่ ถือว่าปลอดสารเคมีนะครับ ก็คงจะเหมาะสมกับผู้ชายอย่างผมนะครับ
อยู่ <laughs> นั่งเก็บชิวๆเลยค่ะ
ผู้ชาย
ไม่ต้องไปไหนเต็มตะกร้าจุดนี้เลยค่ะ
ใครต้องการความสดชื่น แท็กมาได้เลยนะครับ
<laughs>
อันนี้ที่ไร่ ที่ดอยผาส้มนะคะ เรามา พึ่งตนพึ่งชาติกสิกรรมธรรมชาติ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะแล้วพอดีวันนี้ให้เรามาเก็บดอกเก๊กฮวยของหมู่บ้านที่ ดอยผาส้มเขาดูแลค่ะชาวบ้านก็ปลูกเก๊กฮวยเป็นหลัก แล้วก็ส่งออกค่ะ ก็มีรายได้ปีหนึ่ง3-4 แสนบาทต่อครัวเรือนเนาะที่นี่มีทั้งหมด30ครัวเรือนค่ะน่ารักมาก
เอา2 นิ้วสอดเข้าไปในนี้แล้วก็สะบัดชัยปรึ้ง
ว้า
แล้วก็ใส่ในนี้ค่ะ
ว เอ๊ะมันขาดอะไรไปอย่างไหมคะ
มันขาดอะไรคะขาดอะไรเอ่ย
เสียงเพลงค่ะ
อ๋อเก๊กฮวยแก้วใหญ่ๆเก็บเอาไว้อยู่ในตู้เย็น
จับอย่างนี้นี่ นี่
พ่อบอกรำคาญว่าเก็บ